อัสสลามุอะลัยกุมค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักของครูทุกๆคนนะคะ มาพบกันใหม่กับ อี พี ห้า นะคะ อยู่กับคุณครูตีฮายาตีสารและในห้องเรียนภาษาไทยออนไลน์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านสะเตงค่ะ เด็กๆคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องพยัญชนะ แล้วก็สระ เด็กๆยังจำได้อีกไหมคะว่าพยัญชนะไทยมีทั้งหมดกี่ตัว และสระมีทั้งหมดกี่รูป และมีกี่เสียง ยังจำได้อีกไหมคะ อ่า ใช่ค่ะ พยัญชนะไทยก็มีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัว และสระในภาษาไทยก็มีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด รูป สามสิบสอง เสียง แล้วก็สระก็จะแบ่งออกเป็นกี่เสียงคะ สองเสียงใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ สองเสียงก็คือสระเสียงสั้น แล้วก็สระเสียงยาว เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เด็กๆยังจำได้อีกใช่ไหมคะ เด็กๆคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการอ่านและประสมคำที่มีสระอะนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้และไปอ่านคำที่ผสมคำด้วยสระอะนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว คุณครูจะพาเด็กๆไปกันเลยค่ะ
อ้อยวันนี้ทำไมการบ้านยากจริงๆเลย อ้าว ทุกวันก็เห็นทำได้หมดนี่นา ไหนดูสิ วิชาอะไร อะไร ไม่ใช่อะไร พูดให้ชัดๆหน่อย เหรอจ๊ะ อะมะนาว กาดุมเสื้อหลุด
พี่มานะ ติดกระดุมให้มะนาวหน่อยสิคะ
เขาเรียกว่ากระดุม ไม่ใช่กาดุม พูดให้ชัดๆหน่อยนะจ๊ะ
กระดุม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 
เอ๊ สงสัยทำการบ้านไม่ได้ แลเดินหงิดหงิดจังเลย ไม่เกี่ยวกันนะ รู้ไหม การพูดออกเสียงชัดๆ จะทำให้บุคลิกภาพการพูดดี ความหมายของคำที่พูดก็ไม่เปลี่ยนไป และดูเป็นคนมีการศึกษา ใครๆเขาจะได้ว่าเราไม่ได้รู้ไหม หรอ มานะเห็นคายคายเขาพูดชัดบ้างไม่ชัดบ้างเยอะแยะเลย แล้วมานะอยากเป็นแบบนั้นจริงๆหรอ อ่ะก็มันง่ายดี พูดไปตามที่อยากจะพูดคำในภาษาไทยเยอะแยะไปหมดจนแยกไม่ถูกโอ๊ยปวดหัว จริงด้วยสิคำในภาษาไทยเนี่ยเยอะมากจริงๆจนมานีก็ออกจะสับสนอยู่บ่อยๆอย่างการบ้านวันนี้ก็เหมือนกันดูสับสนวุ่นวายจนยากจะเข้าใจจริงๆเลยแต่ไม่ไม่เราต้องไม่ยอมแพ้นะมานะ
ใช่แล้วเด็กๆทั้งหลายเกิดเป็นเด็กไทยต้องเรียนรู้ภาษาไทยให้แตกฉานนะจ๊ะ
อุ้ยตัวอะไรเนี่ยช่วยช่วยช่วยด้วย
เดี๋ยวก่อนอย่าตกใจไปเลย เราคือเต่าทองใจดีมีชื่อว่าลักยิ้ม และนี่ เรายังมีเกสรนำทางที่จะพาเราไปดินแดนแห่งความรู้
เออฉันชื่อมานีพี่สาวคนโต นั่นมานะน้องชายคนกลาง และนี่มะนาวน้องสาวคนเล็กสุด
สวัสดีจ้าลักกิ
สวัสดีจ้ะลักยิ้ม
ม ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนจ้ะ ถ้าเด็กๆอยากรู้เรื่องของภาษาไทยแล้วก็ เราจะพาไปท่องสระนคร ที่ซึ่งจะมีเหล่าตัวสระให้เรียนรู้กันอย่างสนุกสนานเลยล่ะ
ว้าวจริงเหรอ เราอยากไปเที่ยวสระนครจังเลย
เอาล่ะ ถ้าพร้อมกันแล้ว เกสรนำทาง จงพาเราไปท่องสระนครณบัดนี้ มาเร็วมาสิคะ มารู้จักกันนะ พวกเราชาวสระ ยินดีต้อนรับนะ สระอะนะจ๊ะ สระตัวแรกนะ รู้แล้วใช่ไหมจ๊ะ เราคือสระอะ มาเร็วมาสิคะ มารู้จักกันนะ พวกเราชาวสระ ยินดีต้อนรับนะ สระอะนะจ๊ะ สระตัวแรกนะ รู้แล้วใช่ไหมจ๊ะ เราคือสระอะ มาเร็วมาสิคะ มารู้จักกันนะ พวกเราชาวสระ ยินดีต้อนรับนะ สระอะนะจ๊ะ สระตัวแรกนะ รู้แล้วใช่ไหมจ๊ะ เราคือสระอะ ช่วงเรียนรู้หลักภาษา สระ หมายถึง เครื่องหมายที่ใช้แทนเสียงที่เปล่งมาจากลำคอ เรานำสระมาผสมกับพยัญชนะ เพื่อใช้แทนเสียงหนึ่งถ้อยคำที่พูดจากัน สระในภาษาไทยแบ่งตามลักษณะการออกเสียงมีทั้งหมด สามสิบสอง เสียง แบ่งเป็นสองกลุ่มคือ หนึ่ง สระเสียงสั้น สิบแปด เสียง สอง สระเสียงยาว สิบสี่ เสียง การอ่านสระจะออกเสียงเหมือนมีตัวอเป็นพยัญชนะต้น มารู้จักสระตัวแรกกันนะจ๊ะ การประสมคำด้วยสระอะ การประสมคำคือ การนำพยัญชนะและสระมาผสมกันเป็นคำ สระอะ เป็นสระเสียงสั้น เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น การประสมคำด้วยสระอะ อ่านดังนี้ พยัญชนะเสียงสูง ฉะ ชอ อะ ฉะ สะ สออะสะ พยัญชนะเสียงกลาง กะ กออะกะ จะ จออะจะ พยัญชนะเสียงต่ำ คะ คออะคะ นะ นออะนะ การประสมคำด้วยสระอะและมีตัวสะกด การประสมคำด้วยสระอะและมีตัวสะกดต้องเปลี่ยนสระอะเป็นไม้หันอากาศ สัก สออะกอสัก ฉัน ชออะนอฉัน กัด กออะดอกัด จับ จออะบอจับ คัน คออะนอคัน นับ นออะบอนับ เรียนรู้คำศัพท์ ทะเล กระดุม กระทะ มะขาม ชะนี ผัก ยักษ์ นักเรียน วัด พัด
เด็กๆ คะ เด็กๆ ก็ได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับการอ่านและประสมคำที่มีสระอะแล้วใช่ไหมคะ คุณครูหวังว่าเด็กๆ คงเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆ เข้าใจแล้ว คุณครูจะพาเด็กๆ ไปทำแบบฝึกหัดกันต่อเลยค่ะ เด็กๆ คะ หมั่นทบทวนและทำการบ้านบ่อยๆ ด้วยนะคะ และอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะเด็กๆ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย